เอ่อตอนนี้อยู่บนรถไฟ ขบวนที่หนึ่งร้อยเก้านะครับ กรุงเทพเชียงใหม่ เป็นรถไฟรางคู่แล้วนะครับ อันนี้ผมผ่าน จังหวัดอยุธยามาแล้วเดี๋ยวดูท้องนาจังหวัดอยุธยานะครับหรือว่าเมืองอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ รถไฟชั้นสอง เป็นรถ พัดลมนะฮะก็ไม่ต้องใส่พัดลมแล้ว เพราะว่า อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ในรถไฟก็จะมี คนเดินขายของนะครับซึ่งตั้งแต่ไหนแต่ไรละ ตั้งแต่ผมนั่งรถไฟมาก็จะมีคนขึ้นมาขายของอย่างนั้น ก็ ไปก่อน เอาตรงนั้นเป็นตู้แอร์ ที่สั่งฝรั่งต่างชาติเยอะมากเลย เดี๋ยวสักหน่อยเราก็จะมีรถไฟความเร็วสูงแล้วนะครับสายกรุงเทพนครราชสีมาเป็นช่วงแรก ก็ใช้เวลาค่อนสร้างค่อนข้างจะช้าเพราะว่าเราสร้างไปเรียนรู้ไปนะครับเป็นเทคโนโลยีจากประเทศจีน โดยมีเงื่อนไขว่าเราจะให้จีนมาช่วยสอน เทคนิคการขายไม่ใช่การขายเทคนิคการสร้างรถไฟฟ้าให้นะครับแล้วเราก็จะซื้อรถหัวจักรของเขานะครับแต่อย่างอื่นเราสร้างเอง ปูนเหล็ก เป็นของเรานะครับแล้วก็ เงินลงทุนเป็นของเรา แล้วก็ไม่ให้ไม่ให้จีนมีสิทธิ์ ใช้ ที่ดินสองข้างทางของประเทศเราเหมือนกับประเทศอื่นนะครับ ก็ดีครับเราจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องกับดักหนี้จีน ครับ ก็มีเขาเรียกว่านายตรวจนะ นายตรวจก็จะมี เหล็ก ตัดตั๋วนะครับเรียกแก๊บแก๊บ รถตู้นี้จะไปถึงเชียงใหม่ก็ประมาณสี่ทุ่มนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับดูบรรยากาศข้างทางรถไฟไปนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็ ให้ ความคิดเห็น ในโพสต์ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ